สวัสดีเจ้า มาป๊ะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาของตะวากันก่อนนะเจ้า ตะวานี้ที่ภาคเหนือของเฮามีการรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางเจ้า ส่วนมากจะเป็นตอนบนของภาคเจ้า โดยมีการรายงานปริมาณฝนสูงสุดของภาควัดได้ ยี่สิบแปดจุดสาม มิลลิเมตร ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสเจ้า โดยมีการรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบหกจุดสาม องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองกับอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้ ที่ภาคเหนือตอนบนวัดได้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือตอนล่างวัดได้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสเจ้า โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลง ย่าฮื้อบริเวณภาคเหนือมีปริมาณและการกระจายฝนลดลงในระยะนี้เจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ที่ภาคเหนือตอนบนมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย พะเยา และน่านเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่าง มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เจ้า บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ในช่วงนี้ที่ภาคเหนือของเฮามีปริมาณและการกระจายของฝนลดลงในระยะนี้เจ้า แต่ก็ยังคงมีฝนได้ในเป็นบางพื้นที่เจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพกันไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยอะหยังเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน